สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับที่ต่อจากคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของคลื่นนะครับความยาวคลื่นนะครับสันคลื่นท้องคลื่นกันไปแล้วมาในคลิปนี้นะครับมาดูคลื่นที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับเอาสั้นๆง่ายๆนะครับไม่พูดอะไรเยอะๆเอาเดี๋ยวพูดเยอะๆมากไปเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน นะครับเอาเป็นว่า ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของคลื่นวิทยุนี่ นะครับคลื่นวิทยุที่เราฟังกันอยู่ตรงนี้มันมีทั้ง AM แล้วก็ FM ใช่ไหมครับนี่คือตัวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของคลื่นวิทยุคลื่นวิทยุเนี่ยมันจะมีความถี่อยู่ในช่วงที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยว จะนี่ก่อนปึ๊บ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 เอ้ย10กำลังเท่าไหร่วะนะกำลัง4ถึง10กำลัง9นะครับเฮิรตซ์ นะครับ10กำลัง4ถึง10กำลัง9เฮิรตซ์ นะครับซึ่งคลื่นวิทยุเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่2ระบบคืออะไรครับ AM นะครับกับ FM นะครับ AM ก็คืออะไรครับ Amplitude Modulation ส่วน FM ก็คือ Frequency Modulation นะครับ Amplitude คืออะไรครับคือจุดสูงสุดนะฮะคือจุดสูงสุด ต่ำสุดของคลื่นนะครับตัวนี้นะครับคือจุดสูงสุดต่ำสุดของคลื่นมันจะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บ เนี่ยนะครับ จุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดนะครับเนี่ยจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของคลื่นอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าเป็น amplitude นะครับส่วน frequency คืออะไรครับ frequency คือความถี่ตัวนี้นะครับต่างกันตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาถามว่า FM กับ AM มันต่างยังไงก็คือเราจะได้ตอบเขาได้นะครับคือ AM เนี่ยมันก็คือจุดสูงสุดต่ำสุดของคลื่นส่วน FM ก็คือความถี่ของคลื่นนะเอาง่ายๆสั้นๆกันก่อนเลยนะครับมาดูข้อแตกต่างกันนะครับ AM ก็คือ ข้อที่1คือ amplitude เนี่ยเปลี่ยน ตามสัญญาณเสียง นะครับมันจะเปลี่ยนไปตามสัญญาณเสียงส่วน FM ก็คือครับ ให้ความถี่เปลี่ยนตามสัญญาณเสียงนะให้ amplitude ก็คืออะไรครับ amplitude ก็คือบอกไปแล้วคือสูงสุดต่ำสุดของคลื่นนะครับเปลี่ยนไปตามสัญญาณเสียงแต่นี่คือให้ความถี่นะส่วนนี้คือให้ amplitude นะครับ ข้อแตกต่างข้อที่1ข้อที่2คืออะไรครับจะสะท้อน ได้ในชั้นบรรยากาศ เราเรียกว่า ionosphere นะครับตัวย่อ IO ก็คือย่อมาจากคำว่าไอออน นะฮะ มันจะสะท้อนนะครับมันจะสะท้อนไปที่ ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ นะครับ IO ก็คือย่อมาจากไอออนนั่นเองส่วน FM คืออะไรครับจะสะท้อนได้น้อย นะครับ มาดูข้อที่3ข้อที่3 AM นะสื่อสารไกลๆได้ดีกว่า นะครับแต่อันนี้คืออะไรครับสื่อสาร ได้ใกล้กว่า นะครับสื่อสารได้ใกล้กว่าจำเป็นต้องใช้สถานีย่อยส่งไปเรื่อยๆนะคือข้อแตกต่างข้อที่3ส่วนข้อที่4ก็คือ คลื่นเนี่ยมันจะถูกรบกวนได้ง่ายสัญญาณเสียงเลยไม่ค่อยชัดเจน AM นะครับมันจะถูกรบกวนได้ง่ายนะครับมันก็เลยถูกรบกวน เมื่อสัญญาณเสียงถูกรบกวนเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้สัญญาณทำให้เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่บางทีก็แคลกคลอกแคลกคลอกแคลกคลอกก็ว่าไปนะครับ <coughs> ส่วน FM คืออะไรครับคลื่นถูกรบกวนยากสัญญาณเสียงเลยชัดเจนกว่านี่คือข้อแตกต่างระหว่างนะครับอันนี้คือคลื่นวิทยุนะครับนะคลื่นวิทยุ นะฮะก็คือมีทั้งหมดมีด้วยกันอยู่2ระบบด้วยกันคือ AM กับ FM นี่คือข้อแตกต่าง นะครับ Amplitude นะครับ Amplitude เนี่ย Amplitude ของ AM เนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะ ความสูงต่ำของคลื่นมันจะไม่เท่ากันก็หมายความว่าเป็นอย่างนี้ครับความสูงต่ำของคลื่นมันจะเป็นไม่เท่ากัน มันจะไม่เท่ากัน แบบนี้นะครับ นะอย่างที่บอกไป มันจะไม่เท่ากันแต่ FM เป็นไงครับ ความสูงต่ำของคลื่นความสูงต่ำของคลื่นความถี่เนี่ยมันจะเท่ากันช่องแคบความถี่มาก นะฮะ ช่วงกว้างความถี่มีน้อยนะช่องอันนี้คือ แบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวพูดผิดวาดผิดวาดเพลินไปเลย ความถี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ คลื่นความถี่ตรงนี้มันจะเท่ากัน นะครับนี่คลื่นความถี่ตรงนี้มันจะเท่ากันแต่อันนี้เป็นไงครับคลื่นความถี่มันจะ ไม่เท่ากันมีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับนี่ นะสูงบ้างต่ำบ้างมันจะไม่เท่ากันแต่นี้คลื่นความถี่มันจะเท่ากันอันนี้ก็คือคลื่นวิทยุนะครับนะนี่ นะเข้าใจกันนะครับคลื่นวิทยุมาดูอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวผมจะ วาดภาพนะครับ มาดูตัวต่อมานะครับ การส่งสัญญาณอย่างที่บอกไป ครั้งที่แล้วนะครับการส่งสัญญาณเนี่ย ถ้าหากว่าสื่อสารไกลๆเนี่ยนะครับ ระหว่าง AM กับ FM มันจะเป็นอย่างไร มาดูนะครับ มันก็จะออกมาเป็นผมวาดรูปแบบนี้ดูให้ดูเนาะ ปึ๊บ อันนี้คือ เสาสัญญาณปึ๊บอันนี้คือเสาสัญญาณปึ๊บอันนี้คือโลกนะครับโลก อันนี้คือเสาสัญญาณ นะฮะ ส่วนอีกชั้นหนึ่ง นะครับ อันนี้เราเรียกว่าชั้นไอโอนอสเฟียร์ การส่งสัญญาณเนี่ย นะครับการส่งสัญญาณเนี่ย เป็นยังไงครับ ถ้าหากว่า เขาบอกว่าอะไรครับ ถ้า AM เนี่ยมันจะสะท้อนได้ที่ชั้นบรรยากาศไอโอนอสเฟียร์ นะมันเวลามันส่งขึ้นมาปั๊บนะครับมันจะส่งมาแบบนี้นะครับ นะปึ๊บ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 อันนี้คือชั้นบรรยากาศไอโอนอสเฟียร์นะครับปึ๊บปึ๊บพอมันถึงชั้นบรรยากาศไอโอนอสเฟียร์ปึ๊บมันก็จะ อะไรครับมันก็จะสะท้อนมาที่ปึ๊บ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 มาที่อีกเสาหนึ่งนะครับนะอันนี้เราเรียกว่าอะไรครับเราเรียกว่าคลื่นฟ้า นะหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sky wave นะ sky wave นะครับ นะ อีกอันหนึ่ง ถ้าหากว่ามันไม่ส่งไปที่สัญญาณถ้าหากว่ามันไม่ส่งไปที่อะไรครับ ชั้นของ ไอโอนอสเฟียร์เนี่ยนะครับอันนี้เราเรียกว่าชั้น ไอโอนอสเฟียร์มันอาจจะส่งตรงมาแบบนี้ก็ได้นะครับส่งตรงมาเลย นะส่งตรงมาเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าคลื่นดิน หรือ ground wave ตรงตัวเลยนะครับ นะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น เกร็ด ความรู้เล็กๆเรื่องเกี่ยวกับคลื่นวิทยุนะครับเท่านี้เองนะฮะก็พอจะวาดคร่าวๆนะฮะอันนี้ก็คืออะไรครับเสาตัว ตัวส่งสัญญาณตัวรับสัญญาณนะครับอันนี้เสานะครับเสา นะครับเสา นะฮะ เนี่ยเวลามันส่งมันจะส่งแบบนี้นะครับส่งไปที่ชั้นบรรยากาศของ ไอโอโนสเฟียร์ นะฮะพอไปถึงชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ปุ๊บมันก็จะสะท้อน นะที่ไอโอโนสเฟียร์นะครับ นะพอสะท้อนลงมาอีกเสาหนึ่งนะครับเนี่ย นะเท่านี้เองนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคลื่นนะครับ คลื่นวิทยุก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็เราจะมาพูดถึงในเรื่องของคลื่นโทรทัศน์บ้างว่ามันมีวิธีการ ส่งสัญญาณส่งความถี่นั้นอย่างไรนะครับติดตาม รับชมได้นะครับในช่อง NetStation นะครับหรือไปคลิกด้านบนได้นะครับที่ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามนะในเรื่องความรู้เรื่องคลื่นนะครับสวัสดีครับ